ธิบายดาวเสาร์เดินถอยหลังทับราหูหน่อยครับหมอ เสาร์อังคารท่านพิปายพักในราศีร้ายจำเพาะมีทั้งพฤษภสิงห์มีนธนูพัก ว่าร้ายนักทำนายไว้สี่ราศีจะเกิดความชิบหายวายชีวี พระธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคนที่พักในราศีร้ายคือองศาวันที่ 23 สิงหาคมซึ่งผ่านไปแล้วนะครับ แต่ยังคงกินฤกษ์เป็นเวลาอีก 2 อาทิตย์ ก็ยังคงสามารถมีเรื่องปัญหาชายแดน การปะทะกันบุคคลสำคัญจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยหรือใด ๆ ก็ตาม มีเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดได้ทั่วโลก ราศีที่ให้ผลกระทบสูงสุดก็คือธนูพิจิกมังกร หมวดนี้จะเป็นหมวดเงินนะครับ อันเชื่อมโยงกับพ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัว มีคนมารบกวนมากนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นพฤษภเมษ จะเป็นเรื่องของการได้ลาภ ถ้าไม่ได้เป็นคนที่มีลาภอ่ะก็ไม่ต้องไปเล่นนะรักของคนทั่วไปก็คือทำงานแล้วได้มากกว่าปกติอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเหมาะกับพวกฟรีแลนซ์คนทำงานที่เป็นงานส่วนตัวครับ กรกฎสิงห์จะเป็นเรื่องความรัก จะมีโอกาสได้คู่ได้เจอคนรักแต่ไม่ใช่อยู่แต่บ้านนะครับ ออกไปหานะครับ ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้คู่แก้ดวงเงินนะคุณก็ไปหาเพราะได้คู่แล้วได้ลาภอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กันตุลจะโดนเรื่องลูกหลานบริวาร แต่ว่าของตุลเนี่ยเขาจะโดนเรื่องพ่อแม่เพิ่มขึ้นมาด้วย มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าทะเลาะกันในบ้านก็ได้ครับกลุ่มมิถุนประสาทแดกแล้วดี ก็แปลว่าต้องมีเรื่องให้แก้ไขแก้ปัญหาแล้วจะเสริมดวง ต้องระวังเป็นไบโพล่าประสาทกินเอามีนไม่ต้องทายก็ได้ เพราะว่าเป็นราศีลูกเมียน้อยเวลาดีก็ไม่ได้ดีเหมือนชาวบ้านเวลาเสียก็เสียเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะชิน สุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม